จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้นั้นมีจำกัด แต่จินตนาการมีอยู่ทุกพื้นที่บนโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เมื่ออัจฉริยะระดับโลกอย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เอ่ยถ้อยคำนี้ออกมา โลกไม่ได้เพียงแค่สะดุดหยุดฟังเท่านั้น แต่ยังเริ่มตั้งคำถามและสำรวจแก่นแท้ของสิ่งที่เรียกว่า จินตนาการและความรู้อย่างลึกซึ้ง ในบทความนี้เราจะถอดรหัสวาทะอันทรงพลังนี้ผ่าน 5 มุมมองสำคัญ ซึ่งแต่ละข้อเปรียบเสมือนประตูที่เปิดไป สู่การมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของมนุษย์ และการใช้ชีวิตที่ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ ด้วยพลังของจินตนาการ 1. ความรู้มีขอบเขต แต่จินตนาการไร้พรมแดน ความรู้คือสิ่งที่ถูกบันทึก ถ่ายทอด และจำกัดอยู่ในกรอบของสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือ วิชาการ หรือประสบการณ์จริง แม้มันจะทรงพลังและสำคัญเพียงใด แต่ความรู้ยังคงเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในโลก จินตนาการในทางตรงกันข้ามไม่ได้จำกัดอยู่กับความเป็นจริงที่มีอยู่ แต่พาเราไปไกลกว่านั้น สร้างภาพใหม่ สร้างความเป็นไปได้ใหม่ เครื่องบินเกิดจากจินตนาการของมนุษย์ที่อยากบินได้เหมือนนก อินเทอร์เน็ตเกิดจากจินตนาการที่ว่าคนทั่วโลกจะเชื่อมโยงกันได้แบบไร้พรมแดน วรรณกรรม วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ดนตรีทุกแขนง ล้วนถือกำเนิดจากจินตนาการก่อน แล้วจึงตามด้วยกระบวนการสร้างความรู้ จินตนาการจึงเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ ส่วนความรู้คือปุ๋ยและน้ำ หากมีแต่ปุ๋ยกับน้ำ แต่ไร้เมล็ดพันธุ์ ย่อมไม่มีวันเติบโต 2. จินตนาการคือแรงขับเคลื่อนนวัตกรรม ทุกเทคโนโลยีใหม่ ทุกนวัตกรรมล้วนมีต้นกำเนิดจากคำถามง่ายๆว่า ถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ มันจะเป็นยังไง ความสามารถในการตั้งคำถามนอกกรอบ เป็นคุณสมบัติของผู้มีจินตนาการ เช่น อีลอน มัสก์ จินตนาการถึงการเดินทางไปดาวอังคาร ทั้งที่โลกยังคงมีปัญหามากมาย สตีฟ จ็อบส์ จินตนาการถึงการรวมทุกสิ่งไว้ในเครื่องเดียว จึงเกิด iPhone เด็กนักเรียนที่วาดภาพหุ่นยนต์บินได้ แม้จะไม่มีความรู้ทางวิศวกรรม แต่ภาพในใจของเขาคือเชื้อไฟของอนาคต จินตนาการจึงเป็นต้นกำเนิดของการทดลอง การสร้าง การเปลี่ยนโลก เพราะมันเปิดช่องให้มนุษย์เชื่อว่าเป็นไปได้ก่อนที่มันจะเป็นจริง 3. การศึกษาไม่ควรฆ่าจินตนาการ ระบบการศึกษาในหลายสังคมให้คุณค่ากับการท่องจำความรู้มากกว่าการตั้งคำถาม หรือฝึกคิดสร้างสรรค์ ซึ่งกลายเป็นปัญหาใหญ่ของการพัฒนาศักยภาพมนุษย์ หากเด็กได้รับการฝึกให้คิดเพียงในกรอบ พวกเขาจะเติบโตมาโดยไม่กล้าฝัน ไม่กล้าคิดต่าง ไม่กล้าลองผิดลองถูก ไอน์สไตน์เองเคยกล่าวว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะจินตนาการสามารถพาเราไปสู่ที่ที่ความรู้ยังไปไม่ถึง ห้องเรียนที่ดีจึงควรเปิดพื้นที่ให้เด็กได้ถาม ได้ทดลอง ได้ฝัน และแม้กระทั่งได้ล้มเหลว เพราะนั่นคือรากฐานของนักคิด นักประดิษฐ์ และผู้นำการเปลี่ยนแปลงในอนาคต 4. จินตนาการช่วยฟื้นฟูจิตใจและให้ความหวัง ในช่วงเวลาที่ชีวิตติดขัด บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คำตอบที่แม่นยำ แต่อาจเป็นภาพในใจที่สวยงามกว่าความจริงที่กำลังเผชิญอยู่ ผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาล จินตนาการถึงการได้กลับไปเดินเล่นที่สวน นักโทษในคุกจินตนาการถึงวันที่ได้กอดลูกอีกครั้ง คนล้มเหลวในความรัก จินตนาการถึงโอกาสใหม่ที่จะพบเจอความเข้าใจอีกครั้ง จินตนาการจึงเป็นพลังบำบัด เป็นเครื่องมือของศิลปิน นักเขียน นักแต่งเพลง นักจิตวิทยา และผู้มีศรัทธาในชีวิต ว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เรายังมีพลังในการคิดภาพชีวิตใหม่ได้เสมอ จินตนาการไม่ได้โกหกตัวเอง แต่มันคือการอนุญาตให้เรามองไปยังความหวัง เพื่อให้จิตใจไม่ยอมแพ้ก่อนเวลาอันควร 5. ความรู้ทำให้รอด แต่จินตนาการทำให้มีชีวิต ความรู้ทำให้เราทำงานได้ดี ใช้ชีวิตอยู่รอด แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย คือการจินตนาการถึงสิ่งที่ใหญ่กว่า การได้ทำงานที่เรารัก การได้ใช้ความสามารถเปลี่ยนแปลงโลก การเห็นคนที่เรารักเติบโต การสร้างบางสิ่งที่จะอยู่ต่อไปแม้เราจากโลกนี้ไป สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากความรู้ล้วนๆ แต่มาจากภาพในใจที่เราสร้างขึ้นเอง จินตนาการทำให้เรามองเห็นสิ่งที่ยังไม่เกิด แต่มีศรัทธาว่ามันเป็นไปได้ และเมื่อมนุษย์มีภาพในใจ เราจะเริ่มลงมืออย่างมุ่งมั่น เราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และเราจะมีพลังในการยืนหยัดต่ออุปสรรคต่างๆ สรุป จินตนาการคือพลังชีวิตที่ไม่มีใครพรากไปได้ วาทะของไอน์สไตน์จึงไม่ใช่แค่การเชิดชูความฝัน แต่มันคือการเตือนใจเราว่า ความรู้มีประโยชน์ แต่ต้องไม่ละเลยจินตนาการ จินตนาการเป็นต้นกำเนิดของนวัตกรรม ความหวัง และความหมายของชีวิต การศึกษาครอบครัว สังคม ควรส่งเสริมให้คนกล้าฝันและกล้าคิดต่าง และแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหน เทคโนโลยีจะก้าวหน้าเพียงใด สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ต้องรักษาไว้เสมอคือพลังในการจินตนาการ เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มักถือกำเนิดขึ้นจากสิ่งที่ยังไม่มีอยู่จริงในตอนนั้น จินตนาการจึงไม่ใช่สิ่งรองจากความรู้ แต่คือพลังนำทางชีวิต